สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสู่ขู่สู่คนสู่หมองสู่บอน พบพ่อกับ
ส่งเจ้านี่ป้านี่บ่ส่งจ้า
ส่อง ป้านแล้วให้มันล่างออกโลด พบพ่อกับส่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องเก็บขึ้นมามันดึกใส่หัวมันใหญ่มันเมื่อกี้นี่
เอาเอาพี่พี่พี่แม่ให้พี่พี่ พี่
เสียงดังโปกโลด
พี่มาเอาพี่แม่ให้อย่าลงไป
อาหารแรงพี่น้อง
มึงนี่พาห้องอุ้ย
แกงเห็ดผึ่งเห็ดผึ่งตับงัว
มันมืดแล้วลูกมันมืดแล้ว
เฮาเอิ้นนะเฮาเอิ้นนะเห็ดผึ่งตับงัว
อุ้ย
อันนี้แกงอันนี้หนึ่ง
อืมเรื่องทำเรื่อง
อันนี้แกง
ไอ้โอ้บางหลายกินมึงมีบ่เคยกินน้ำ
แกงใส่เห็ดเพาะ
เอาเอาเอา
มามาสกิโต๊ะเสียดังนะ
ไอ้มาเอาเฮ้ย
อ่ะหิบกินเบิดปามโดเด้อเฮ็ดพอน่ะ อืม
อ๋อมาละแม่มาละแม่
อย่ามายืนบังกล้องอยู่นี้
มานั่งมานั่ง
มาให้พอจูมให้ผู้
มาสบายดีพี่น้องกุ๊กอยู่ใช่
หืม ใช้ สา
เอามาให้แม่ใหญ่ปลานะ บีเคิง สบายดีก่อน สบายดีสบายดีก่อนลูกละ
เออเอานี่ก่อนเนี่ย
อ่ะสบายดีก่อนจะเอาให้เฮ้ยขั้นสั้นแล้วบ่ต้องเอาให้
เอาดิ ทูจ้าก่อน
ถูจ้าก่อน
ฮะทูก่อน สบายดีพี่น้อง ทูไหม
อืม
หลายเช้าจะเฮ็ดพอเนี่ย
โน อย่าเห็ดแนวนั้นอย่าเห็ดแนวนั้น คันบ่กินอะไรอย่าเห็ด
ชมปีชมแท้
แกงฮะ
อืม
พักกี้บ่อึดเนาะ
อ้าว แม่นเหรอดิเว้ย
แน่ เห็ดตกล่ะ
ไปเก็บ ไปเก็บ ไปเก็บมา
พอทางหิ้วแก้วน่ะซื้อมาแต่ตลาดช่องถุง กะสีน่ะได้กินแล้ว กำลังสิล่าง มาพี่น้องมา
ต้องกันโลวะ
มันเนาะ เอฟซีห้องเห็ดหยังเห็ดตับเต่า มันหยำกรุบกรุบกะเจ้าอะ นั่งดูได้แกงเบิดห่อหนึ่งนำ มาจังหันมาอื่นเลย
อืม
สบายดีแล้ว สบายดีก่อนเดี๋ยวเอาหายให้ สบายดี มาไหม
อ๋อเดี๋ยวดิ
สบายดีนะแม่ นี่มาไว้ แล้วเท่านั้น แซ่บอันนี้เนาะ
เออที่เขาใจแล้ว
เป็นหมูบ่เฮ็ดนี่
งูดีเอานั่นเนี่ย อืมเอาวะ โอ้ย หนักแต่แท้
มันออกเป็นหมู ยังเผ็ดบ่
เอ๊ะ
เผ็ดแห้งจะแท้ แต่ต้นเทียงมึงดูเผ็ดแห้ง
กินดีๆลูก กินดีๆมื้ออื่นอยู่ในพอเด้อแม่เมื่อวัดเด้อ
แต่ต้นเทียงเบิ่ง
มันสิบบาทแล้วจังหันเนี่ย
ไม่ใช่บาทเลยแล้วมันสิน จังหันพ่อมใส่บาทพ่อม
กินเบิดมันลอกมาหากัน
โอ้ยตัว
มามาลูก มาแม่เอาให้มา ก็อย่าเต้งแม่กว่า
คุณไปเอาขาวผม อืม ลูกลูกเอาเลยดิ เอาดิ
มานั่งมานั่ง
เอาเอาเอาหันสิกินนะเอา
อย่าไปจับ อย่าไปเปิดเด้อ
เอา
รถที่มากที่พังที่ยังดังน่ะ น่ะ
ยานยาน
ตัวใส่เกลือบักลายเนาะ
เสียงรถดังพังด้วยฮะ
เห็นอีแม่อยู่ เห็นอีพ่ออยู่
กินใจก็
อืม
เห็นแม่ดำอยู่ เห็นบักไก่อยู่
โอ้ตายแท้คุณยาย ซุ่มคุณ
บ่ได้อยู่สุ่มจักดิอยู่ในเสียงรถค่ะ
นั่นแล้ว ไอ้ผู้ใหญ่
แต่เป็ดผู้ใหญ่
เป็ดใหญ่นี่เหรอ มันไปค้างนะ เนี่ยฮะ
มันบอกครั้งหัดพาลูกไป ไปไหนมาเดี๋ยวน้อง
ตาจนขาหัก
จัดการมันนะเอามันเข้าชุ่มน้ำมันปิดแม่นะ
อัน ไปไหนมาจะน้อง พอไปไหนเป็ดลูก
เอามันเข้าชุ่มน้ำเป็ดแม่นะ
มาหาเห็ดแต่กล้องแม่นะเฮ้ย หึ ฮักกะฮักหันแล้วเฮ้ยเนาะ
เอามันเข้าชุ่มน้ำเมียมาว่า
มานั่งนี่นี่แม่เอาเห็ดพอให้นั่งลงลูก เนี่ยนี่อยากได้อันนี้แม่ก็เอาให้แล้วนี่
ตีแม่แล้วเกินเข้าไป เอ้า
ฟังบุตรปลาเห็นกับเก็บเก็บบุปลา
อ่ะอ่ะลูกอ่ะ
มันแกล้งเสียใจ ตี
เดี๋ยวสิมันสมแห้ง
เดี๋ยวก็พอแล้ว
แกงแกงใส่ผักขะแยง
ดู ใช่ปกติ
ไปเก็บขึ้นมาแส่นี่แหละหน่อไม้ยังว่าเอา
ในหัวเทียงเนี่ยยังไม่อยู่
ก่อยก็ว่าสิมาในหัวเทียงละ เดี๋ยวผักขะแยงนี่แหละ หน่อไม้ยังว่าเอาขึ้นมาแส่น้ำเกลือไว้บ่เคิง ไม่ต้ม
โอ้มันอยู่ใน มา อืม
มันมาละมันก็เจอหนึ่งก็ใครเหร
ย่างมัน ย่างมัน
เอาไง เอา เอ้ยโอ้ยสว่าง ลูกกินข้าวเป็นไงแล้ว
ไม่พอให้บ่เอา
เอาดีๆกินดี
หัวเล่มกินแล้วเฮ้ย ใหญ่พอแห้งเลย
ๆมันปั้นเลยอัน
ยังจะมาหาไปเล่มให้อีก
ขันเอาเขาให้เป็นเฮ้อ
มันจะออกแต่ปีแม่ไหม เด็ก
เห็ดละโงกดอกเดียว
ไข่มันได้จ้ะ
ไก่มันอยู่เขาไปได้เหรอ เขาหนัดไปหาใส่ อืมแต่ดอกขาวๆ
อืม
มานั่งกินได้ไหม
ตีมัน อืม
ปูเถาเก้าสัน ขาได้
หามาฝนตกอ่ะ
เราเจ้าแต่มากดกล้องออก เล่นส่วนอยู่
นอนลุกนอนรถป่ะเนี่ย นอนตุ้มประหม ตุ้มประหม ใช่มากยังเอ๊ะไปนอนตุ้มอยู่บ่อยเหรอ บอกไปนอนตุ้มอยู่บ่อยเหรอ
อืมมาแบบมันไง
ไปอะไร
ไปนอนอยู่บนแม่ใหญ่พอไป หมูมอนสร้าง
ไปนอนตุ้มประหมอยู่บ่
มอนสร้างก็มี ไปไว้
อืม อืมอืม สารไหลบ่
อย่าดึงอย่าดึง
แม่บอกให้นอน
ผักปากอะไรเฮ้ย
ต้องถึงน้ำแกงแล้วค่ะ อืมถึงน้ำแกงอ่ะ ว่าฮะ
ล่าเลยพี่น้อง ผักปาก
อืม
พอกันคลิปหนะเมื่ออื่นพอเลยจะสิได้ลงคลิปก็ได้เมื่อนี้ผ้าห้องหึ่นๆอยู่
โอ้